Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ ผมโอเล่พุทธิกรอัศวชากรครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ในตอนเช้านะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ ชื่อเรื่องว่าความฉลาดที่ไม่มีสติปัญญา น่าเสียดาย อะไรคือความแตกต่างระหว่างคนฉลาดกับคนมีปัญญา เพื่อนๆพอจะทราบไหมครับ ขออนุญาตนะครับ เอาคำพูดและก็ข้อสังเกตของคุณแจ็คหม่านะครับ CEO แห่งบริษัทอาลีบาบากรุ๊ปนะครับ แจ็คหม่าเนี่ยเขาได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ครับว่า โลกเมื่อยุค 200 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ เป็นโลกที่เน้นแต่ความรู้ที่เป็นฐานของสังคม ความรู้ที่ว่านั้นมี2แบบครับ ก็คือความรู้แบบที่มองออกไปนอกตัว กับความรู้ที่มองเข้ามาในตัวเอง ความรู้แบบแรกครับ ก็คือความรู้ที่เป็นปัญญาแบบเต๋า ขงจื้อ หรือศาสนาพุทธของเรานั่นเอง เน้นไปที่การมองเข้าไปข้างในครับ เพื่อสำรวจตรวจสอบจิตใจของคน ในขณะที่ความรู้อีกแบบหนึ่ง เน้นไปที่การมองไปข้างนอกครับ ซึ่งทำให้คนเราเนี่ยฉลาดขึ้นและรอบรู้มากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ครับ อะไรล่ะ คือความแตกต่างของคนฉลาดกับคนมีปัญญา ระหว่าง smart people กับ wise people แจ็คหม่าได้บอกอีกนะครับว่า คนฉลาดนะครับ เขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรครับ แต่คนมีปัญญาจะรู้ว่าตัวเองไม่ต้องการอะไร เมื่อคนมีปัญญารู้ว่าตัวเองไม่ต้องการอะไร เขาก็จะสามารถตัดสิ่งที่ไม่ต้องการทิ้งออกไป และก็ไม่ต้องทะเยอทะยานไขว่คว้าสิ่งที่ไม่ต้องการเหล่านั้น ให้เปลืองแรง เปลืองเวลา แล้วก็เปลืองพลังงานของเขาเอง คนมีปัญญาครับ มักจะถามตัวเองเสมอๆครับว่าก่อนที่จะลงมือทำอะไรว่า นี่คือสิ่งที่เขาเนี่ยต้องการจริงๆหรือเปล่า บ่อยครั้งเลยครับ ที่เราเองก็เสียเวลา และก็พลังงานไปกับสิ่งที่ไร้สาระจริงไหมครับ บางครั้งก็เป็นเพียงความสุขที่ฉาบฉวย เป็นมายาสมมุติที่ไม่มีผลต่อความสุขที่แท้จริงของเราเอง บางคนใช้เวลาไขว่คว้าสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ แต่เสียเวลาไปซะนานเลย เขาบอกไหมครับว่าโศกนาฏกรรมที่สุดในชีวิตก็คือการที่เราใช้เวลาทั้งชีวิตตกปลาเพียงเพื่อจะพบว่ามันดันไม่ใช่ปลาตัวที่เราต้องการ คนฉลาดมักมีความต้องการไม่รู้จบเลยครับ ก็คืออยากทำนั่นทำนี่ อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากให้คนนั้นทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากให้คนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คนฉลาดจึงมักใช้พลังงานของตัวเองทำสิ่งมากมาย แต่มันกลับแตกกระจายไปหมด เหมือนปล่อยน้ำออกจากท่อครับ แต่กับท่อเนี่ยมีรูเล็กๆเต็มไปหมดเลย จนไม่มีช่องทางหลัก และมันกลับไร้พลังมากๆเลย ความฉลาดที่ไม่มีสติปัญญามันจึงน่าเสียดาย เหมือนหัวข้อวันนี้ที่ผมเอามาเพื่อให้เพื่อนๆฟังครับ เราอาจจะฉลาดพอที่จะตกปลา แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีปัญญา เราจะรู้ครับว่าปลาตัวไหน ที่เราควรทุ่มเทพลังและก็เวลาเพื่อให้ได้มันมาในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ เพราะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ว่าชีวิตของเรา เป็นชีวิตที่มีพลังและมีเวลาที่จำกัด เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ สำหรับผมเองนะครับ ความฉลาดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมอง การคำนวณและการคาดคะเนครับ แต่ปัญญาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่เรารู้จักแยกแยะว่าเราควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรณเวลาไหน ตอนนี้เราควรทำอะไรอยู่ นะครับ ทุกขณะจิตเลยทีเดียว ผมมีเคล็ดลับนะครับ แล้วก็วิธีการสร้างตัวเองให้มีปัญญาประมาณ 3 ระดับด้วยกันมาฝากเพื่อนๆวันนี้ด้วย ระดับแรกนะครับ เขาเรียกว่าปัญญาที่เกิดจากการที่เรารับรู้อ่านฟัง แปลว่าถ้าเรานะครับ รับรู้อ่านฟัง แปลว่าถ้าเกิดเราได้อยู่สังคมที่ดี อยู่กับเพื่อนที่ดี ได้หนังสืออ่านที่ดี เราก็จะเป็นคนที่ดีและก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เราได้ฟัง หรือว่าโค้ช หรือว่า upline เรา หรือแบบอย่างของเราจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามหา คนที่เรานะครับ จะเดินตามเขาเพื่อเราจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อประสบความสำเร็จนะครับ เราอาจจะมีชุดคำพูดครับ หรือชุดความคิดที่เขาคล้ายๆกับคนเหล่านั้น เพื่อลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ว่าจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับ คบบัณฑิตนะครับ หาหนังสือดีๆให้อ่าน แล้วก็อยู่ในสังคมที่ดีให้ได้3อย่างนี้ในข้อแรกนะครับ ข้อที่2ครับ มันคือปัญญาที่เกิดจากการคิดหรือพิจารณาหรือใคร่ครวญสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากข้อแรกนั่นแหละ วันนี้ผมขออนุญาตเรียกคนที่มีปัญญาเรียกว่า เป็นคนที่เจ้าปัญญา เจ้าแห่งปัญญานั่นเองนะครับ คนที่เป็นเจ้าแห่งปัญญาเนี่ยเขาจะมีความคิดที่เป็นของตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาเนี่ยนำเรื่องราวที่เขาฟังจากข้อแรกเนี่ยมาตกผลึกทางความคิดครับ เขาจึงมั่นใจมากๆครับกับความคิดของตัวเอง และเขาเองก็ได้ฝึกฝนการคิดแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซึ่งเราเองก็เป็นคนที่เป็นเจ้าแห่งปัญญาได้เช่นกันในข้อที่2นี้ แต่เราเองต้องฝึกฝน นะครับ แล้วก็ตกผลึกทางความคิดจากการที่เราได้ฟังได้เรียนรู้ หรือการ after หรือ AR ที่เราถูกสอนมานั่นแหละครับ และเราเองครับก็สามารถตกผลึกทางความคิด เมื่อเราเจอกับปัญหาหรือเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งข้อนี้ครับเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเราได้ฝึกฝนบ่อยๆ เราจะเป็นคนที่คิดและวิเคราะห์ได้แก้ปัญหาได้ตรงและถูกกับปัญหาสถานการณ์ที่เจอครับ ซึ่งนี่คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งสำหรับผู้นำหรือคนที่อยากประสบความสำเร็จครับ และข้อสุดท้ายครับ คือปัญญาระดับที่3 เขาเรียกว่าปัญญาที่เกิดจาก การฝึกจิตใจหรือจิตใต้สำนึกนั่นเอง โดยเฉพาะสถานการณ์ช่วงนี้ครับที่บางคนดูข่าวเห็นสภาพเศรษฐกิจนะครับเห็นงานตัวเองเห็นธุรกิจของตัวเองแล้วเราก็อินไปกับเรื่องแย่ๆจนเกิดความวิตกกังวลเครียดแล้วก็กลัวครับ จนเอาตัวเองออกมาไม่ได้ ความคิดเหล่านี้ครับ จะเพิ่มขึ้นและทำให้เรานะครับเริ่มมองโลกและมองโอกาส เล็กลงเรื่อยๆและมันก็หายไปจากเราครับ เราจะเห็นแต่ปัญหาเต็มไปหมดเลย มันก็เริ่มเกิดชุดความคิดที่แย่ลงเรื่อยๆชุดคำพูดที่แย่ลงเรื่อยๆและเราก็บอกกับตัวเองครับว่าเราเนี่ยไม่น่าจะทำได้นี่ไม่ใช่โอกาสของเรา เราไม่น่าจะเก่งได้เหมือนเขา แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับคนที่เป็นเจ้าแห่งปัญญาหรือคนที่ประสบความสำเร็จ เขาเนี่ย จะเป็นคนที่สามารถทำระดับที่3และควบคุมจิตใจทำให้เขานะครับเป็นคนที่มีความสุขในตัวเองตลอดเวลา สังเกตได้ครับคนเหล่านี้เขาจะมีความคิดและชุดคำพูดต่างๆที่ทำให้เขาผ่านสถานการณ์แย่ๆเหล่านี้ไปได้ ยกตัวอย่างเช่น ฉันสามารถทำเงินได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าเศรษฐกิจหรือวิกฤตใดๆเกิดขึ้นก็ตาม ฉันสามารถลุกขึ้นมาจากความล้มเหลว ครั้งแล้วครั้งเล่าได้ฉันประสบความสำเร็จได้ นี่คือการปลุกจิตใต้สำนึกของตัวเองครับ หรือโค้ช NLP ต่างๆที่พยายามปลุกจิตใต้สำนึกของเรานั่นแหละครับ เรื่องราวพวกนี้ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีปัญญาระดับที่3ได้แต่เราก็ต้องฝึกฝนเช่นเดียวกันครับ เราลองมาสรุปเรื่องราวกันดูนะครับ วันนี้เราลองถามตัวเองดูครับว่าเราเป็นคนที่ฉลาดบวกการมีปัญญาแล้วหรือยัง การมีปัญญาคือการที่เราสามารถแยกแยะให้ออกครับว่าเราต้องการอะไร เพื่อที่เราจะได้ทุ่มเทพลังและเวลาที่มีจำกัดของเราไปกับมันครับ และข้อที่2ครับ เราสามารถฝึกตัวเองครับให้เราเป็นเจ้าแห่งปัญญาทั้ง3ระดับได้ ระดับแรกครับฝึกจากการที่เราเรียนรู้อ่านฟังจากคนที่เก่งกว่าประสบความสำเร็จกว่าหนังสือที่ดีกว่าและก็สังคมที่น่าอยู่ครับ ระดับที่2ครับ เราต้องตกผลึกทางความคิดจากสิ่งที่เราเรียนมาครับและเราจะได้ฝึกฝนเพื่อจะคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาให้ตรงและถูกกับสถานการณ์ และระดับที่3ครับ เราต้องฝึกควบคุมจิตใจและจิตใต้สำนึกของเรา เพื่อให้เรานะครับมีชุด ทางความคิดหรือคำพูดทางความคิดที่สามารถทำให้เราผ่านกับสถานการณ์แย่ๆหรือวิกฤตไปได้ครับคำถามสุดท้ายก่อนจบครับ เราเป็นคนที่มีปัญญาเพียงพอกับความสำเร็จของเราแล้วหรือยัง ถ้าหากฟังเรื่องราววันนี้แล้วชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์หรือกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราผ่านช่องทาง YouTube Channel หรือ Facebook เพื่อให้เราทำคลิปดีๆออกมาในทุกเช้าครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ